ทำให้เข้าวงการได้ไว มีงานอะไรใดๆ สมมุติว่าเป็นงานการกุศล การโชว์ตัวของรอบสื่ออะไรแบบนี้ครับ พยายามเอาตัวเดินเข้าไปจุดนั้นให้มากที่สุด อย่างเช่นงานประกวดคอสเพลย์ งานประกวดของค่ายเพลงค่ายหนึ่ง งานประกวดของช่องช่องหนึ่ง แต่พอก้าวเข้าไปแล้วเนี่ย บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ เราไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้งานหรอก แต่อยากให้มองแบบนี้ครับ การที่เราได้ไปเจอ connection หรือว่าการที่เราเนี่ยได้ไปเจอเพื่อนๆ คนอื่นๆที่มีความชอบเหมือนกับเรานะครับ เออ อาจจะแบบว่าเจอผู้จัดหรือนักแสดงที่นั่นก็ได้ หรือว่าบางทีอ่ะเราเป็นคอสเพลเยอร์ใช่ไหม เราไปเจอคอสเพลเยอร์ที่ชอบเหมือนเราอีกคนนึงเนี่ย เราลองแลกเปลี่ยนพูดคุยหรือบางทีอ่ะแลก contact กันไว้ครับ พอแลก contact ไว้แล้วเนี่ย บางทีถ้าเขามีงานประเภทแบบคอสเพลย์มีงานถ่ายรูป มีงานอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบพอดี เขาอาจจะชวนเราไปทำงานตรงนั้นด้วยก็ได้นะ เป็นวิธีที่ซันทำงานได้ไวตอนนั้น เพราะว่าซันเนี่ยพยายามเข้าไปหานักแสดงที่เป็นเน็ตไอดอลที่มากขึ้นนะครับ แล้วเหมือนเขาใจดีมากเลยนะ เขาอะช่วยช่วยแชร์โปรไฟล์ของเราต่อนะครับ ทำให้เราอะมียอดติดตามตอนนั้นอะโหเยอะมากเพื่อนๆ มีเพิ่มขึ้นมาประมาณเอ่อหลักพันคนน่ะ กลายเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะโดนถูกดันไปด้วยในฐานะที่เป็นแบบเอ่อเพื่อนของคนที่เป็นเน็ตไอดอลอะไรประมาณนี้ blah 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 นะฮะ